โอ้ยพี่น้อง เมื่อยเด้ แต่ว่ามันนี่แค่เนี่ยมีลมเนี่ย
เย้จะเสร็จแล้ว เก่งมากเลยทุกคน
มาหาแม่เร็วๆ
การดูนี่ลูก มาเล่นน้ำนี่
ฟาดยังนะ
เออเรียบร้อย แน่ ตายแล้ว
บ่ไปใช้นะ มากินของก่อนเร็วๆกินของเย็นๆก่อน
ได้นะ
อำมรากากี น้องอำคา
เออน้องนี่ เอ้า
อ้าวมาเด้อ
เฮ้ยสาครโทรศัพท์มึงบ่ กูละสั่นเสือบักแห้งเน่ามึง
มาเด้อมาเด้อ สบายดีพี่น้อง
เกือบเป็นโต๊ะ
ร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยยังเลย
เว้นหนาจ้ะ
เฮ้ย
ป้าจะคือหนาดำแท้
นี่
โทรศัพท์มึงเกือบเป็นโต๊ะ
อยู่เจ้าให้เจ้าหน้า
จอยก็แย่งเนี่ย
ร้อนแห้ง ต้องเติมพลังกันจักหน่อย เดี๋ยวสิไปเอาน้ำมันใส่แล้วเสียลงไปให้ผู้ทีมงานดกกา
น้ำมันเบิดอีกแล้ว
ไม่ซื้อไม่งั้นซื้อมากระเติมอยู่เลย
ยังลูก ไปเอานะโพสินเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเอายางมาเอาเร็วๆ
ไป สัตว์เจ้าก็เอาลูกเขียนลงอากาศเลยเซยอากาศเลย
อ้าว
สุขสีดำ
บ่มีขนมเลยลูก
นี่นะเนี่ยอีร้อยมาก
อีโด
ไปเอาเร็วเอาสินเร็ว
เอานี่
เอาเอ็มร้อยไปให้ลุงฮิป
เจ้าก็สิกินบ่
ลุงฮิปสิเอาอีรีบอเอ็มร้อยหน่อยสิ
เจ้าสิกินบ่
จะเอาเอ็มร้อยเอาสปอนเซอร์ทำมึงเห็น
เจ้าสิกินบ่
นี่ ตามบาอันตามลุงพี่น้อยลุงพี่น้อยจะเอาหยัง
บ่น้องอ้ำด้านหน้ามาจับมือ
อ่ะกระจ้าไว้ป้าไว้นี่เดี๋ยวก็จะเอา
ไปให้ลุงไป
เป็นไง ลุงมีนะ
มาด้ามนี่ได้
ลุง เอาอีกร้อยมาหรือเปล่า เอา อันนี้ห้องต่อ
เอ๊ะ
มันมี
จ่ายค่าแรก
นี่
บ่ จ่ายโลดซึ่งโต
มา
กินแกนะ
ไปเลย
จ้ะ
กินคนเดียวกัน
เจ้าก็กินเอ็มร้อยมันกินก็กิน
เอาไปให้ข้าเจ้าทำไมเหรอ
ไอ้โต๊ะ
เฮ้ยแกให้ลูกจังเลย
เนี่ย
ฮ้อนฮ้อน ยี่เลยยังไม่สบายสบายดีปะลูก
อันเลย
สวัสดีค่ะลุง
สองมือลูก
แป๊บเดียวนึงมันคือละลายเนาะ
สองมือสองมือ
มันลายอีลาย
ขึ้นมาก่อน
หมดหมด
หัวเจ้าคือห้องผู้เดียวมอนมอดแท้
โอ้ยมันเดียวมา
ทีมงานทางบ่หิวเด้อทีมงานนี่
ซื้อมาเสียเงินซื้อไปจังเนาะ
โอ้ยสิได้ไปขึ้นไม่ค่าแล้วอ้ำขึ้นมาก่อน เออ
เจ้าเอื้อนผู้เดียว
ห่วยคอยเอิ้น เบิดละขึ้นมาขึ้นมาเขาบ่ยอมขึ้น ไอ้กี่น้อยทางรถไถเด้อ เฮ้อ เฮ้อ
เออเมื่อกี้ก็บอกแล้ว
โอ้ยสินเจ้าก็มายืนเห็นแต่ง่ามขา
ยัง
บาดีป่า
เลือกเลยผู้ใดอยากกินหยัง ลอยเอาไปให้ลุงหีบกับลุงกินหน่อยใช่ไหม
ก่อนสบายดีป่าลุง
บาดีป่าลุง
น้องอาม
ฝากส่องน้องอ้ำมาเด้อจ้าขอบคุณน้องนาจ้า
ฝากช่องน้องหญิงน้ำ
เอาก่อนนะ ขอบใจเด้อลุงเอ้ย เวลาอะไรวะ หลาเอ้ยขอบใจหลายๆเด้
ขอบใจทั้งป้าทั้งลุงนั่นแหละ
อ
<laughs> ผมเป็นหยัง ทางนี้ได้สิขอบใจผู้มาดำนาซอย
นั่นน่ะยังอัน
<laughs>
ซาหน้าหน้านะ
เออ แต่ว่ามันนี่มันมีลมเนาะฮะวะ
นี่ไปหาลุงไงล่ะ
ยังใครอยู่
ไปหาลุง
เดี๋ยวเอาสปอนเซอร์กับอัน เอ็มร้อยนะไปให้สองคนนะ เจ้ากูได้สิกินเอ็มร้อยสปอนเซอร์ เอ็มัดแซ่บอยู่ มาฝากซ่องติ
ฝากไว้เป็น
อย่าขับไปติดตามมันเด้อสาปาลุงเลยมันผากผมเป็น ตะสั่ง
งามเด้ไปหาไปดูกันนะไปไม่ติ้งหมดด้วย
ใส่ <laughs> ปานอยาก ย้อยคือปานอยากคือลูก นั่งกินกว่าโอ้ยพากันยืนกิน
เดือน
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งมาดู
เกิดผมไปเบิ่งเนาะ
อีร้อยคือมาเป็นตะแพงแท้ ปานอยาก จนเขียวพี่น้องเอ้ย หมูหน่อยจนเขียว
ลุงสื่อมายังไม่กินเลยบัด
โอ้ยบ่แม่นเลือกเบิดเลยบ่
ฮะ
ตัวชิ้น ไรเดี๋ยวมาดู ก็สิส่งงูไปทอดเด้อ กินอีกแล้วเด้อค่ะยังหลายอันอยู่มันสีแต่ไหนได้ค่ะ
มันคืออะไร
มันสีละลายเบิด ยามมายามแรงพี่น้องเอ้ย
เอาแต่อันนั้น
แต่ว่า บรรยากาศก็
ยำยำ
ยำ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 เจ็บอยู่เลย ตายเจ็บอยู่
What? ยังไงวะ
เจ้าของไผ่เนี่ย
ยังว่ามันกิน
แต่ลอย จะเรียกว่ามึงดูปากแค่นะ ตัวหิบ
ไปตอกมีไก่ผูกอยู่บ่
ฮะ
ไปตอก
มี ตัวจักตัวใดไปปลูก หูเลย แซ่บบ่ ยกโป๊ะกันแซ่บ ยก <laughs> มื้อนี้แดดลายไห้เด้อพี่น้องมันไห้น้อยเด้ บ่แม่นน้ำยาไหลนะบ่ไอ้มด บ่แม่นน้ำยาไหลนะบ่บ่กินบ่กินแต่อันนั้น มันสิละลายเลยเนาะ โอ้ยพญานาคไป จะเธอดำเข้ามาในโพด ลุงจะเธอ อีน้อยหิว เอาปลาลุงกินน้ำหน่อย
ได้
งานกันบ่คือว่าเอาไปคนละขวดบ่พอประเด็น เอาไปโลดคนละคู่โลดไปในทมิด
คนละอย่างกัน
หยากันแล้วกันนะ
กินกับไฟนะกินโล
กินอันนี้อยากอิ่มข้าวผู้ใดกินอันนี้
เรียบร้อยนั่น กินโล ไม่อยากมาพูดนี่
ไปสิตาแข็งเสีย มากินก่อนเฮ้ย เฮ้ยเอารถเข็นมาทำไมเจ้าเสียลงไป ทีมงานโลกากับคนละหอ
เอาแล้วหรือหายได้เฮ้ย ไอ้นี่บ่หรือหาย
แม่มินี่กับสาวจอยโลกาอยู่หลุมประจำเลยมานี่
เยี่ยมล่ะ
เออเยี่ยมเนี่ยสามพุ่นเลยเฮ้ย <laughs> ลืม คอยลืมเยี่ยมคอยยืมนกเอี้ยง <laughs> ลืมนกเอี้ยงอะไร
บอกให้เป่งลงไปแล้วไปไทยให้ลุ่มคุณ
เขากำลังเป่ง
หัว ลงไปไทยให้ลุ่มเด้อดีนะ ข้าไล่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 ขึ้นมา โอ๊ย ไม่น้ำจงว่างไว้
น้ำพระดำไหลอันนี้เนาะเผื่อมันสิไหลลงไปอีกเด้
อืม
<laughs> ยกโป้ตลอดแท้ทางนี้นะ บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังคนแต่กะโอ้ยเลยนี่ หิวข้าวอะไร สงสัยหิวข้าวแน่นี่ บ่ได้กินข้าว กินแต่มื้อเช้า ตอดมาเด้อซะ กินขนมปังเด้อตอด ยังจะถือมาคืนนะกินหน่อย
อิ่มแล้ว
กินยังสปอนเซอร์
อันนี้เขาเลยจับออก
ยัง ไม่กินเลยกับคนสวน
เอาลงไปให้ฟ้า
นี่ขนมปังนะ
เอาขวดหนึ่งแล้วเนาะเอาไปยก
เอาไปรถ
แล้วนะครับขนมปัง
นี่ในขวดนะก็สั่ง
โอ้เอาไป
สามคนไหนยังดุ่ม
สามคนก็เอาสเปอร์เซอร์ ใครผูเอาซาก็บ่ได้กิน
เฮ้ยอย่ามึงจะกิน
พอใส่ชาแล้วก็ได้กินอันนี้พี่น้องเลย
ข้าวก็สิหยุ่มแสน
ยมใส่ก็กินน้ำกัน